สวัสดีครับวิดีโอข้อนี้ผมมาตอบคำถามนะครับจริงๆผมก็รวบรวมคำถามที่มีลักษณะคล้ายๆกันของหลายๆคนเนี่ยมาตอบในวิดีโอเดียวหลักๆแล้วเนี่ยมันก็คือคำถามในลักษณะที่ว่าเออช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเขาไม่ได้ซื้อหุ้นแล้วหุ้นมันก็ขึ้นพรวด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 ขึ้นมาใช่ไหมแล้วก็รู้สึกว่าพลาดโอกาสไปตอนนี้หุ้นมันอยู่ หนึ่งพันสามร้อย จุดแล้วก็รู้สึกว่ามันแพงแล้วก็ไม่กล้าซื้อทำไงดีก็เอางี้แล้วกันนะครับคือผมคงไม่สามารถที่จะไปตัดสินใจแทนคุณได้และที่แน่ๆก็คือผมก็ไม่รู้อนาคตเหมือนกันแล้วดังนั้นผมไม่สามารถบอกได้หรอกว่าเดี๋ยวอีกสองเดือนข้างหน้านะดัชนีตลาดหุ้นมันจะขึ้นหรือจะลงเงี้ยผมก็ช่วยไม่ได้โอเคไหมแต่สิ่งที่ผมช่วยได้เนี่ยก็คือเดี๋ยวผมจะพยายามช่วยลำดับความคิดแล้วกันโอเคไหมครับคุณจะได้ตัดสินใจได้อย่างใจเย็นมากขึ้นหรือว่าแบบมีสติมากขึ้นหรืออะไรก็แล้วแต่นะอย่างแรกก่อนเลยเนี่ยเรื่องที่มันผ่านไปแล้วเนี่ยนะครับอย่าไป ยึดติดกับมันหรือว่าไป anchor มันคือใน behavioral finance หรือวิชาที่ผมเรียนมาเนี่ยหนึ่งในจุดอ่อนอย่างหนึ่งของนักลงทุนนะฮะที่มักจะตัดสินใจผิดพลาดนะครับก็คือเขาเรียกว่าเป็น anchor หรือว่ามีการสมอยึดไว้กับตัวเลขอะไรสักตัวเลขหนึ่งเช่นบางคนก็อาจจะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยตลาดหุ้นช่วงรอบนี้มันตกลงไปถึงเก้าร้อยกว่าจุดแน่แล้วก็ติดไอ้คำว่าเก้าร้อยกว่าจุดเนี่ยอยู่ในหัวอยู่ตลอดและดังนั้นพอยึดติดว่าเฮ้ยมันต้องเก้าร้อยกว่าจุดพันจุดอะไรก็แล้วแต่เนี่ยพอตอนนี้เซ็ตพันสามก็รู้สึกว่าโอ้โหแบบแพงกว่าตอนนั้นมากเลยแล้วดังนั้นก็ ทำอะไรไม่ได้เลยคือตอนนี้ทุกอย่างแพงหมดอย่างนั้นนะครับดังนั้นเนี่ยผมขอก่อนเลยก็คือคุณเนี่ยลืมไอ้เรื่องที่มันเกิดไปแล้วให้หมดโอเคปะไม่ต้องมียึดติดว่ามันเคยตกไปถึงเท่าไหร่แล้วคุณได้ซื้อไหมหรือไม่ได้ซื้อหรือว่าไอ้ตอนตกตอนมีนาเนี่ยคุณไม่น่าขายเลยแบบขายไปกี่บาทนู่นนี่นั่นคือมันไม่เกี่ยวหรอกครับบลาบลาพวกนี้ไม่มีสาระแล้วโอเคนะตัดทิ้งให้หมดนะครับแล้วเรา ดึงสมาธิเรามาดูตอนนี้ดีกว่าเอาอยู่ปัจจุบันตอนนี้ว่าเราจะทำอะไรต่อโอเคทีนี้ประเด็นต่อมาคือเราต้องยอมรับกับตัวเองให้ได้เรียบร้อยเลยว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเราไม่รู้อนาคตโอเคครับเราอาจจะมีมุมมองต่ออนาคตว่าเฮ้ยตลาดหุ้นมันน่าจะขึ้นนะตลาดหุ้นมันน่าจะตกนะหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยเรามีมุมมองได้นะคาดการณ์ได้ไม่มีมีปัญหานะครับแต่สุดท้ายเราต้องยอมรับก่อนว่า ไอ้ที่เราคาดการณ์เนี่ย มันไม่ได้ชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์คือเรายังไงเราก็ไม่รู้มีทางรู้อนาคตคนที่มองว่าตลาดหุ้นมันอาจจะตกลงไปอีกก็เป็นไปได้ถูกไหมมันก็มองว่าเฮ้ยเศรษฐกิจมันก็ยังแย่อยู่นะเนี่ยไอ้เงินสนับสนุนของรัฐบาลก็เริ่มจะไม่มีถูกไหมหรือว่าแบบโรคระบาดก็ยังระบาดอยู่อาจจะต้องปิดเมืองอาจจะมีเหตุนู่นนี่นั่นนะแล้วธุรกิจมันก็จะทยอยเจ๊งนู่นนี่แล้วดังนั้นคนก็อาจจะตกใจหุ้นก็อาจจะตกมันก็เป็นไปได้หรือบางคนก็อาจจะบอกว่าเฮ้ยมันไม่ตกแล้วหุ้นมันจะขึ้นหุ้นมันจะขึ้นเพราะอะไรเพราะนี่ไงก็วัคซีนตอนแรกนึกว่าจะนู่นได้แบบกลางปีหน้าตอนนี้ก็ได้เร็วขึ้นแล้วดูเหมือนว่าแบบจะเร็วกว่าที่คาดถูกไหมแล้วถ้าเกิดว่าได้วัคซีนเร็วปัญหาแก้ไขได้เร็วหรือว่าต่อให้แบบไม่ได้วัคซีนแต่คนกลับมาใช้ชีวิตปกติมากขึ้นออกไปจับจ่ายใช้สอยก็เริ่มเห็นสัญญาณทางเศรษฐกิจที่ดีขึ้นนู่นนี่บลาบลาคือมันก็มีเหตุผลได้ร้อยแปดที่จะสนับสนุนว่าตลาดหุ้นจะไม่ตกแล้วมันจะขึ้นมันก็เป็นไปได้ทั้งสองแบบและยังไงเราก็ไม่มีทางรู้โอเคไหมครับดังนั้นสิ่งที่เราทำได้และควรทำเดี๋ยวนี้ก็คือโฟกัสกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้าแล้วก็สิ่งที่เป็นปัจจุบันกับเราตอนนี้สถานการณ์ณปัจจุบันว่าเราควรจะทำยังไงกับมันถูกไหมแล้วสถานการณ์ณปัจจุบันนี้เนี่ย SET Index นะครับล่าสุดที่ผมดูอยู่เนี่ยมันอยู่ประมาณ หนึ่ง พันสามร้อยยี่สิบ จุดประมาณนี้บวกลบนะครับ คำถามก็คือว่าไอ้ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ กว่าจุดเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันถือว่ามันถูกหรือแพงถ้าเกิดว่าคุณมองโดยแบบไม่มี anchor นะไม่มีตัวยึดติดว่าแบบเฮ้ยตอนมันเคยต่ำไปถึงเท่าไหร่เท่าไหร่นู่นนี่เราไม่ไม่พูดถึงมันแล้วถูกไหมมันจบไปแล้วนะแต่เราลองนึกดูว่าตอนนี้นะครับที่ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย จุดเนี่ยก็ยังดีกว่าตอนต้นปีที่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย จุดป่ะถ้าเกิดว่าตอนต้นปีนะครับตอนตอนมกราอะไรก่อนที่มันจะมีเรื่องไวรัสเนี่ยคุณยังสบายใจยัง happy ยังลงทุนในหุ้นยังไม่มีปัญหานะงั้นตอนนี้ก็ควรจะต้องยิ่งดีกว่าถูกไหมมันก็ควรจะต้องลงทุนได้สิเพราะว่ามันก็ถูกลงอย่างมีนัยสำคัญไงทีนี้สมมุติว่าคุณเห็นด้วยนะว่าเออจริงๆไอ้ หนึ่งพันสามร้อย จุดเนี่ยก็ถูกลงกว่าก่อนหน้านี้ตอน หนึ่งพันห้าร้อย แล้วตอน หนึ่งพันห้าร้อย นั้นคุณก็ยังสบายใจที่ซื้อขายอยู่ตอนนี้ก็เป็นโอกาสที่ดีกว่าตอนต้นปีจริงๆด้วยอ่ะสมมติถ้าคุณได้ข้อสรุปตามนี้ปั๊บสิ่งที่คุณควรจะทำต่อก็คืออ่ะงั้นตั้งสติซิว่า ควรที่จะถือหุ้นสักกี่เปอร์เซ็นต์ของพอร์ตดีเนื่องจากเราไม่มีทางรู้อนาคตถูกไหมดังนั้นคุณก็ต้องลองชั่งน้ำหนักดูว่าระหว่างคุณลงทุนในหุ้นเยอะๆหรือถือเงินสดไว้ในมือเยอะๆเนี่ยอันไหน โอเคที่สุดสำหรับคุณถ้าสมมติคุณบอกว่าคุณถือหุ้นไว้เยอะๆอ่ะสิ่งที่ดีก็คือว่าคุณได้ฉวยโอกาสใน moment ที่มีวิกฤตเศรษฐกิจเนี่ย ได้ลงเงินอยู่ในหุ้นเนี่ยจำนวนเยอะแล้วของพอร์ตคุณก็จะไม่มีปัญหาว่าอีกห้าปีผ่านมาคุณจะมองย้อนกลับมาแล้วบอกว่าเฮ้ยไอตอนเกิดวิกฤตเศรษฐกิจประเภทแบบสิบปีมีครั้งโอกาสประเภทแบบดีขนาดนี้เนี่ยนะคุณไม่ได้ทำอะไรเลยแล้วก็พลาดโอกาสไปมันก็จะไม่ใช่แบบนั้นถูกไหมเพราะคุณใช้เงินส่วนใหญ่ลงทุนไปในหุ้นเรียบร้อยแต่ข้อเสียก็คือว่าถ้าเกิดสมมติว่าตลาดหุ้นมันตกไปอีกอ่ะมันมีมีโอกาสที่คุณได้ซื้อถูกกว่านี้คุณก็อาจจะเสียดายว่าเฮ้ยจริงๆถ้ารอกว่านี้เนี่ยรออีกหน่อยนึงนะคุณจะซื้อได้ถูกลงไปอีกกำไรเยอะขึ้นไปอีกนะครับอันอันนี้เนี่ยเป็น option ที่โอเคไหมนะโอเคไหมแล้วก็อันที่สองถ้าเกิดว่าถือเงินสดเยอะสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าคุณก็จะ สบายใจว่าถ้าสมมุติว่าตลาดมันตกลงมาคุณจะไม่พลาดโอกาสคุณจะไม่มาเสียดายแล้วคุณจะมีโอกาสได้ซื้อที่มันถูกลงไปอีกแต่ข้อเสียก็คือว่าถ้าเกิดสุดท้ายตลาดมันไม่ได้ตกลงมานะแล้ววิกฤตมันผ่านไปคุณก็จะห้าปีหลาผ่านไปคุณมองย้อนกลับมาคุณก็จะพบว่าอ๋อไอ้ช่วงวิกฤตเศรษฐกิจที่ประเภทสิบปีมีครั้งเนี่ยสุดท้ายเนี่ยคุณไม่ได้อะไรติดไม้ติดมือไปเลยนะก็คือพลาดแบบหลุดไปเลยอ่ะอันไหนคุณ happy กว่ากันก็เอาอันนั้นแหละนะครับแต่ไม่ได้จำเป็นต้องแบบพูด ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือว่าถือเงินสดอย่างเดียว ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างนี้ถูกไหมคุณก็แบบจัดสัดส่วนหรือ weight น้ำหนักให้มันเหมาะสมสำหรับคุณน่ะนะครับถ้าเกิดอย่างสมมุติว่าส่วนตัวผมอย่างเงี้ยผมเนี่ยจะรู้สึกว่าถ้าถ้าผมพลาดไปเลยนะแล้วมองย้อนกลับมาว่าเอ้ยสุดท้ายไม่ได้ซื้อไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ยพลาดแบบนั้นน่ะสำหรับผมอะผมรู้สึกแย่กว่าดังนั้นผมก็จะลงทุนในหุ้นเยอะแต่นี้แล้วแต่คนนะครับไม่ได้มีความจำเป็นต้องเหมือนผมคุณก็เอาที่คุณ happy สบายใจเลยทีนี้ขั้นตอนสุดท้ายสมมติว่าตัดสินใจได้แล้วว่าจะลงทุนในหุ้นเป็นจำนวนเท่าไหร่เท่าไหร่อ่าขั้นตอนต่อมาคือลงมือซื้อจริงถูกไหมซึ่งไอ้ลงมือซื้อเนี่ยมันก็ซื้อได้สองแบบอีกเช่นเดียวกันนะครับหนึ่งก็คืออาจจะเป็นแบบซื้อไปเลยก็คืออยากได้จำนวนเงินเท่าไหร่ก็เอาจำนวนเงินนั้นน่ะซื้อหุ้นทีเดียวจบนะครับหรือแบบที่สองคือสำหรับบางคนที่ยังรู้สึกว่าเอ๊ะแบบกังวลเรื่อง timing นู่นนี่นั่นก็อาจจะซื้อแบบ Dollar Cost Averaging ดี ซี เอ ก็ได้ก็คือทยอยซื้อก็ได้เช่นแบ่งเป็นอะไรอ่ะเดือนนี้เดือนเก้าเดือนสิบอ่ะแล้วก็ทยอยซื้อตึ๊กตึ๊กตึ๊กสามครั้งอย่างนี้ก็ได้นะแล้วแต่ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับแต่ไหนๆถ้าเกิดโดยส่วนตัวผมนะครับถ้าไหนๆกำลังจะซื้อหุ้นอยู่แล้วเนี่ยก็ผมแนะนำว่าซื้อหุ้นที่มันราคายังไม่ฟื้นจากวิกฤตเศรษฐกิจโดยที่คุณอาจจะต้องเลือกละเอียดนิดนึงว่าเออดูแล้วเนี่ยมัน น่าจะรอดจากวิกฤตนี้นะแต่ตอนนี้เนี่ยมันได้รับผลกระทบตรงๆแล้วผลประกอบการเนี่ยยังเละเทะอยู่นะอย่างเช่นพวกธุรกิจที่มันเกี่ยวข้องกับท่องเที่ยวพวกนี้ก็คือจะค่อนข้าง drop ถูกไหมพวกหุ้นที่มันเป็นเกี่ยวกับพวกโรงแรมเนี่ย drop อยู่แล้วนะครับปัจจุบันก็ยังไม่ได้ฟื้นขึ้นมาใกล้เคียงเดิมเท่าไหร่นะหรือว่าพวกที่ อาจจะได้รับผลกระทบอย่างอื่นอาจจะไม่ใช่ท่องเที่ยวตรงๆอย่างเช่นพวกห้างอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีอย่างเช่นพวก ซี พี เอ็น หรือว่าพวก REIT บางอันที่เป็น REIT REIT นี่มันก็มีทั้งที่เป็นโรงแรมใช่ไหมครับแล้วก็เป็น REIT ที่เป็น REIT แบบศูนย์การค้าอย่างเช่นแบบ แอล เอช เอส ซี Shopping Center ไอตัว Terminal ยี่สิบเอ็ด อย่างเงี้ยไอพวกอย่างเงี้ยราคาก็ยัง drop อยู่ถูกไหมคุณก็ลองพิจารณาแหละนะครับผมไม่ได้เชียร์ว่าให้ไปซื้ออะไรอันใดอันหนึ่งนะครับผมแค่ยกตัวอย่างว่าไอ้พวกนี้มันเป็นหุ้นที่มันยังตกอยู่แล้วถ้าคุณไปดูเนี่ยคุณจะเห็นว่าจริงๆมันก็ยังไม่ได้ฟื้นเท่าไหร่นะราคามันไม่ใช่แบบโอ้โหจ้ำขึ้นมาเยอะหรืออะไรนะครับแล้วก็มีพวกธุรกิจอย่างเช่นพวกที่สินเชื่อทั้งหลายเนี่ยก็ดูรู้สึกยังซึมมากอยู่นะครับสินเชื่อพวกนี้ก็ได้แก่บัตรเครดิต leasing ธนาคารพวกนี้รู้สึกราคาก็ยังไม่ได้ฟื้นเท่าไหร่นะครับอาจจะไม่ได้แบบโอ้โหต่ำที่สุดแต่ว่าอย่างที่บอกนะครับไอ้ต่ำที่สุดเราลืมไปได้แล้วนะครับแต่ว่าไอ้พวกที่ยังไม่ค่อยฟื้นเนี่ยก็คือพวกประมาณนี้ก็ไปเลือกเอานะครับว่าคุณคิดว่ามันน่าจะรอดไหมถ้ารอดแล้วมันจะกลับมาทำธุรกิจได้เหมือนปกติไหมถ้าปกติอ่ะงั้น why not แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผมย้ำอีกทีนะครับว่าผมไม่ได้หมายความว่าต้องซื้อหุ้นกลุ่มพวกนี้เท่านั้นนะก็คือคุณก็ซื้ออะไรที่คุณอยากได้อะไม่ได้มีปัญหาอะไรคุณเอาที่คุณชอบเอาที่คุณ happy ก็ซื้อพวกนั้นแหละโอเคป่ะอ่ะโอเคสรุปทั้งหมดนะครับกับคำถามที่ถามว่าทำยังไงต่อดีถ้าเกิดช่วงก่อนหน้านี้ไม่ได้ซื้อพลาดโอกาสไปแล้วตอนนี้ราคามันขึ้นมาเยอะแล้วแล้วรู้สึกว่าไม่กล้าซื้อคำตอบของผมก็คือว่าโอเคคุณต้องเลิกเสียดายก่อนนะครับลืมไอ้เรื่องที่มันเกิดขึ้นไปแล้วแล้วแก้ไขไม่ได้ไปซะตั้งสตินะครับอยู่ปัจจุบันนี้แล้วมองดูดีๆซิว่าไอ้ตอนปัจจุบันนี้เนี่ยมันมีโอกาสหรือว่ามันยังมีอะไรที่น่าสนใจที่น่าซื้อได้อยู่ไหมแล้วคุณก็ลงทุนต่ออย่างมีสติก็เท่านั้นเองครับโอเคผมตอบคำถามเสร็จเรียบร้อยนะฮะยังไงวิดีโอนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่วิดีโอหน้าเรามาตอบคำถามเรื่องอื่นๆหรือว่าคุยสาระเรื่องอื่นๆต่อไปครับสวัสดีครับหวังว่าเนื้อหาในวิดีโอจะเป็นประโยชน์สำหรับคุณนะครับถ้ารู้สึกว่ามันมีประโยชน์แล้วก็ชอบเนี่ยฝากกดไลค์แล้วก็แชร์มันต่อไปด้วยครับ
สำหรับคนที่ต้องการจะติดตามเนื้อหาหรือว่าวิดีโออื่นๆของเรานะคะ ก็สามารถติดตามได้ที่ YouTube Smart Stock Investment นะคะ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยค่ะ Facebook ก็เหมือนกันนะคะ Smart Stock Investment กดไลค์แล้วก็กด See First ค่ะ แล้วก็มีช่องทางสุดท้ายนะคะ ทางเว็บไซต์ อดิศรซี ดอท คอม นะคะ สามารถติดตามเนื้อหาแล้วก็วันเวลาสัมมนาต่างๆเนี่ยจะอยู่บนเว็บไซต์นะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะคะที่รับชมสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ